สวัสดีครับมาเจอกับเกมพระพิฆเนศครับวันนี้ เปิดระบบไปก่อนครับ เบ็ดละสิบบาท จัดไปครับปั่นเล่นมา อืม ราชินีมากับกษัตริย์นะตัวนี้ ขอเปิดระบบแบบเทอร์โบไปเลยแล้วกันนะครับ เน้นกำไรครับ กำไรวันละหมื่นได้มาแล้ว มาดูกันว่าวันนี้จะบวกเท่าไหร่นะฮะ ไปเปลี่ยนระบบสปาไปขอเบ็ดหกสิบไปครับผม ปั่นต่อ แบบเทอร์โบจัดไป ไหลรัวรัว แตกเรื่อยๆพระพิฆเนศมา สองตัวไป สามตัว จัดไป ครับ ไม่กล้าเว้น อืมปั่นไปก่อนครับ อืม ราชามาแล้ว ก็เพิ่มเป็นเบ็ด สูงสุดนะครับร้อยแปดสิบครับ อ้าว โคตรโชคดีครับผมจัดไป scatter มาสามสี่ตัวมาพร้อมกัน bet แรกเลยร้อยแปดสิบ อย่างนี้ก็เข้าท่าครับพระพิฆเนศเข้ามา คูณสิบแปด จัดไป โอ้โห เหลืออีกเจ็ด สี่ หกเจ็ดสี่สิบนี้เราเหลือเฟือนะครับโอ้โหกำไรเยอะๆรางวัลระดับซุปเปอร์ครับเจ็ดสองเก้าศูนย์ โคตรดูเดือดครับบอกเลยเกมนี้ เกมนี้จะมาไหมจะไหลไหมคูณไหม ขอพระพิฆเนศมาอีก ขอพระพิฆเนศอีกสักตัวหน่อย โอ้ ไม่เป็นไรครับเราก็บวกเยอะแล้ว เจ็ดสามเก้าแปด รับรางวัลไหมครับ อืมสนใจเข้ามาเล่นได้ครับเกมนี้แบบโหดมากครับ อ่าขอกำไรยังไม่ถึงหมื่นนะขอปั่นต่อไปอีกที ปั่นต่อสักหน่อยครับผม ยังไงเราก็กำไรมาแล้วอืมไหลมา ขอเพิ่มอีกสักหน่อยครับ อืมเสีย ไหลมาขอพระพิฆเนศพระพิฆเนศครับ อืมเกมนี้ลุ้นพระพิฆเนศอย่างเดียวครับมากับโชคลาภจริงๆครับ นี่เจ้าหญิงสวย อืม ได้อยู่ได้อยู่ ได้ไหม สวยมองกุฎไปมาเจ้าหญิงแตกระเบิดระเบ้อโอ้โห ดอกเดียวมาอีก โอ้โหซุปเปอร์ครับระดับนี้ กำไรกลมๆครับไม่เล่นไม่ได้แล้วเกมนี้ จัดไปสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้ครับเกมพระพิฆเนศแห่งโชคลาภ ในค่ายเกม พี จี นะฮะ